โอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมซูเปอร์แมนวันนี้ผมก็จะมาดูแลพลเมืองนะครับ <coughs> ก็โอเค อย่างแรกเลยนี่ เราจะมาหานี่เลย <coughs> อะไรก็ เราจะมาหาพวกที่มัน สูบบุหรี่นะครับแล้วเราก็จะทำการจัดการมันอย่างขั้นเด็ดขาด แล้วก็ค้าง มันแหลก ทั้งอะไรทั้งค้างนะฮะโอเค วันนี้ก็อยู่กับเหมือนเดิมครับซุปเปอร์ฮีโร่ป่วนเมืองแต่ป่วนเมืองแต่แค่เปลี่ยนค่าย <laughs> เอามาอย่างนี้ดีกว่านี่ เราจะจัดการแค่พวกที่สูบบุหรี่นะมันไม่ดีนะ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ตุ้มอุ้ย triple kill ไอ้ triple kill อุ้ยโอ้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 ยพี่คนนี้คือเขา อุ้ยโทษครับ เอาเดี๋ยว เรียบร้อย เราก็จะส่งเขาครับส่งเขาไปที่ตรงนู้น ไปแล้ว ผมขอยกเจ็ตสกีนี่ครับ ยกเจ็ตสกีอันนี้นะครับแล้วก็ ปาไปอึ๊บ อ้าวมึงไปไหน โอ้ เดี๋ยวต้อง โอ้ ต้องแบบอย่างนี้อุ้ยมันติดไฟด้วยปาใส่ เอ้าโอ้โหระเบิด สวัสดีครับพี่ผมจะพาพี่ไปส่งครับ พาพี่ไปส่ง <laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับพี่ดีเรียบร้อย <laughs> ซูเปอร์แมนลงน้ำปะโด มาก่อน โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาดูการจราจรว่าถูกหรือเปล่า นะครับเรามาดูกันว่าการจราจรในเมืองลอสซานโตสจะ ดีหรือเปล่าว่ามีคนแบบ ฝ่าไฟแดงหรือเปล่าหรือทำอะไรหรือเปล่านะครับเราก็จะวิ่งฝ่าอย่างนี้เลย นี่
Car you got there?
น่าจะปกตินะครับ แต่มันจะไม่ปกติถ้าเกิดมันมีผมใช่ พี่คนนี้นะเหมือนเขาจะเดินทางไกลนะผมก็เลยจะส่งเขาหน่อยนะครับไปพี่เดินทางปลอดภัยพี่ไปแล้วหายไปแล้ว นี่คือเขาเล่นโทรศัพท์นะครับมันไม่ดีนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่คือ ก้มมากเกินไปมันก็จะ ไม่ดีนะครับเราก็จะส่ง เราก็จะปล่อยเขาเหมือนเดิมเพื่อ แค่
Hey, I just saw your fleet. Where are y'all gonna be in a couple hours?
สั่งสอนเขานะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่หยุดเพราะฉะนั้นก็ไปลาก่อน เอื้อ เว้ยเขาฟังงั้นให้ผมด้วยเป็นไง เขาฝากเงินให้ผมด้วย ได้เวลายิงฮะ ได้เวลายิงฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไร นี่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 ชนชน นี่อะไรครับ โอ๊ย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  ผมจะไปส่งเขานะครับ พี่จะไปบนเขานั้นใช่ไหมโอเค ไปเลย ไปแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวจะจับรถ ผมจะพาพี่ไปส่งครับ พี่สาว ไปแล้ว เอือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่ ชนชน ไอ้นี่ชนคนอื่น ไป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  ไปไปฮะฮะนี่ตาย มันชนฮะ มันชนผู้หญิง มันชนคนอื่น มันไม่ดี ต้องโดน คนแบบนี้ต้องโดน โอ้ยเออ โอเคนะ ต่อไปผมจะมาโชว์ความไร้เทียมทานของผมว่ามันคืออะไร ผมจะให้รถคันนั้น รถคัน อะไรครับเนี่ย ผมใช้รถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ย ทำการชนผมหนึ่งที เดี๋ยว ชนดิ พี่ ชนผมหน่อย ไม่ชนผมแล้ว อ่ะ ผมบอก ผมเดินออกให้พี่ก็ได้ รถไอตี Attack to Taco ไปพร้อมกันนะ ไปพร้อมกัน <laughs> อือหือ อุ้ย อะไรครับเนี่ย อ๋อ พี่จะเลยขึ้นไปบนนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมช่วย <laughs> สู่ความว่างอันไกลโพ้น เอื้อ <laughs> ไปก่อนฮะ ไปก่อน โอ้ย เอา นี่คือคำเตือนนะครับ นี่แค่คำเตือนนะครับ ลงไป <laughs> อย่างแรงเลย ตอนนี้เหมือนจะฝนจะตกนะครับ เราต้องเปลี่ยนสภาพอากาศให้เป็น นี่เลย <laughs> ฮะ นี่คือพลัง เอ้ยเอ้ย อุ้ย โห ไปแล้ว ไม่ระเบิดครับ ถือว่าโชคดีของเขาไป โอ้โห โอ้โห นี่ผมแค่เชิญ โอ้โหโหโห พี่ครับ พี่ชาย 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 ผมช่วย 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 ใครที่จะ เป็นคนที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ไหมครับ คุณใช่ไหมครับ คุณที่วิ่งอยู่ งั้นไป ไปไปไปหมดไปหมดไป นี่ทำอะไรครับนี่ผมนี่ครับผมช่วยคนหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาหมาหมา ไอ้จะหนีอะไรเมื่อกี้ จะหาเรื่องหาเรื่อง ฮะ เหมือนจะมีรถพยาบาลมานะฮะ เดี๋ยวผมจัดเอ้ยนี่อะไรวิ่งหนีวิ่งหนี อันนี้ก็ นี่คือความไร้เทียมทานนะฮะ เดี๋ยวนะ ไปมีเคสเพิ่มอีกหนึ่งเคสนะครับ เราจะช่วยเพิ่มเคสให้เขาหน่อย นี่อะไรนี่อะไร ต่อยหน่อยต่อยหน่อย ส่งครับส่งไป ส่งให้เขาส่งไปทำงานที่อื่น <laughs> อันนี้เหมือนเขาจะแบบนะครับร้อนๆนะครับก็จะ ส่งเขาพาไปเล่นน้ำหน่อยแล้วกันนี่ลงไปลงไป เว้ย ลงผิดโธ่แตกตื่นเลย ลงมาแล้วครับเดี๋ยวชุดบั๊ก <laughs>
Unbelievable.
อ่ะปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ <coughs> ปล่อยปล่อยปล่อย นี่เล่นเหมือนจะเล่นโทรศัพท์นะครับไม่ดีนะครับไม่ดี ผมก็จะช่วยเขาหน่อยช่วยเตือนเขาหน่อยนี่นี่เชิญชน โอ๊ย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  ผมจะทำการบอกนะครับอันนี้ คือคำเตือนนะครับอย่างแรกคือคำเตือนคำเตือนคืออย่างนี้คำเตือนคืออย่างนี้นะครับ คำเตือนคืออย่างนี้ ส่วนขั้นเด็ดขาดคืออย่างนี้ขั้นเด็ดขาดคืออย่างนี้ <laughs> ขั้นเด็ดขาดคืออย่างนี้ อันนี้คือขั้นเด็ดขาดยิ่งกว่านะก็คือเผาเลยนะ อันนี้จะวิ่งไปไหนครับพี่นี่ผมส่งให้ผมไปส่งให้ บินหาคนแถวนี้ โอ้ยโอ้ยมีคนมีคนมีคน สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอ้โอ้โอ้ย ลงทีนี่แทบพัง ลงไปแล้วไปแล้วครับ ลงไปแล้วเมื่อกี้เราเผา เลย เราจะมาหาลุง ตรงนี้เขาอยู่ไหมลุงอะ ลุงที่ยืนแข็งอะ อยู่ ลุงที่ยืนอยู่แถวๆนี้ โอ้ยโอ้ยอยู่นี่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  ที่ครับยืนแข็งทื่อเลยนี่แข็งทื่อเลย เราก็จะไปทำการ ชนเขานิดหน่อยนะครับชนเขานิดหน่อย เอาลุงต่อยผมต่อยผมเอา ไอ้คำเตือนครับลุงนี่แค่คำเตือนนะ นี่แค่คำเตือนนะ ลุงถ้าเกิดลุงยังไม่หยุดผม ผมไม่อยากมีเรื่องกับผมไม่อยากมีเรื่องกับลุงนะลุง เดี๋ยวจริงๆดิลุง ผมไม่อยากมีเรื่องกับลุงนะแค่นั้นแหละ เออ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  เออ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 
Hey, you're a real prick, you know that?
ไป ไอ้นี่ก็เหมือนกันไป เฮ้ยไอ้เนี่ยพาเพื่อนเองไปด้วย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไป <laughs> ไอ้เขามายืนคุยกันนะ ก็เลย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโหเผลอเดินเร็วไปนิดนึง
Actually, I'm not.
โท ษทีครับโทษทีโทษทีนี่โทษที
I don't know how I'm gonna make ends meet.
โทษทีครับโทษทีเอื้อ
Rents are going
โทษทีครับโทษทีครับ
up.
โทษ
We're fucked. I can't see a way out.
เอาอะไรอะไรด่าอะไรด่าด่าอะไรฮะฮะ ฮะ
Yeah?
กล้าด่าซูเปอร์แมนเหรอ มึงก็กล้าด่าซูเปอร์แมนเหรอฮะ โอ้ยเนี่ย ปิดตาปิดตาปิดตา ปิดตาปิดตาจะมาหาเรื่องไป อันนี้ก็ไปซะวิ่งไปวิ่งไปสู่ความว่างไกลโพ้นไป เฮ้ย รับเขาหน่อยวิ่งไม่ทันไม่ทันก็ไป นี่ จะวิ่งอะไรจะวิ่งอะไรจะวิ่งอะไรนี่คนแตกตื่นไม่โดน
You unenlightened fool.
เรียบร้อย เรานี่หน่อยแล้วกัน ปึ๊บเย้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันใส่จะบั๊กนะครับอุ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชาย <laughs> ไป มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย นี่ครับผมจะพาคุณไปส่งที่รถคันนั้น แล้วผมก็จะพา ไป โอ้อะไรมาด่าอะไรมาด่าอะไร มาด่าอะไรมาด่าอะไรฮะฮะ ฮะ <laughs> ฟังภาษาออกนะเว้ย รถบรรทุกครับผมเอ้ยเราปล่อยเขาดีกว่า เราปล่อยเขาดีกว่า ผมก็จะให้รถบรรทุกคันนี้ชนผมนะครับลองชนผมดูโอ้ ไม่ทันชนเลยครับผมแค่สะกิดนิดเดียวนี่ปิวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วเอื้อ เอื้อเอื้อ เป็นไงครับเป็นไง ตอนเย็นสุด สุดสุดสวยนี่พระอาทิตย์ตก นี่กูบินบินบินนี่บินบินบิน บินโอ้ย ไป ผมไปส่งเครื่องบินเอ้ยไม่ใช่ดิส่งเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บินไปบินไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีครับพี่ เดี๋ยวเมื่อกี้เขาจะตก เฮ้ย เขาหายไปแล้วครับ หายไปแล้ว เราจะบินตามเครื่องบินคันนั้นนะครับ ไอ้เครื่องบินคันเลยเหรอ ลำนั้นลำนั้นเออ ไม่รู้จะตามทันไหมฮะ อ้าว อ้าวมันกลายเป็นไมเคิล What เดี๋ยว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 ทำไมกูกลายเป็นไมเคิล ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอเคกลับมาละเมื่อกี้เหมือนจะติดบั๊กนิดหน่อย เราจะมาแถวชนบทบ้างนะครับเราอยู่ในเมืองเยอะแล้ว เรามาแถวนี้บ้าง นี่เราก็จะตัดหน้ารถคันใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ชนป้ายลงทะเลครับผมเฮ้ย บินไป เรียบร้อยครับเราส่งเขาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยไม่หยุด โอ้ เมื่อกี้คนต้องช่วยคนก่อน พี่เราจะโดดลงทำไมเรา ตัดหน้ารถตัดหน้ารถ พี่เดี๋ยวผมช่วยพี่ เออโอเคได้อยู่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  โอ้เชิดล้อ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยอ้า เฮ้ยเฮ้ย เอื้อ รถคันนี้ยังรอดครับ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยอือหือ ไปไปไป วันนี้ระเบิดแล้ว คุณปลอดภัยแล้วนะครับคุณปลอดภัยแล้ว คุณปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ย ไหนๆก็มาละ โอเคนะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอคลิปหน้าสวัสดีครับผม บู